สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท นาฬิกาสิบนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยศูนย์จิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้นางสมรเทิดธรรมพิบูลกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดและคณะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย รองศาสตราจารย์ยาใจสิทธิมงคลคณบดีคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลและคณะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือสืบสานพระการุณสู่วิชาชีพการพยาบาลไทยและเงินรายได้จากการจัดประชุมวิชาการในหัวข้อ Patient and Nurses Safety Road to Quality of Care ร่วมกับฝ่ายพยาบาลโรงพยาบาลศิริราชและวิทยาลัยพยาบาลที่เป็นสถาบันสมทบของมหาวิทยาลัยมหิดลโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ศาสตราจารย์คุณหญิงไขศรีศรีอรุณกรรมการและเลขานุการมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาประธานโครงการประกวดวรรณกรรมเยาวชนรางวัลแว่นแก้วและคณะผู้บริหารบริษัทนานมีบุ๊กจำกัดพร้อมด้วยผู้ได้รับรางวัลจากการประกวดกราบบังคมทูลรายงานผลการจัดทำโครงการและในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการประกวดเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานโล่รางวัลด้วย
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาทนายประสงค์สุวรรณพงศ์
นายประสงค์สุบรรณพงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชูทิศกรุงเทพมหานครประธานกลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรตินวมินทราชูทิศห้าภูมิภาคและคณะกราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินงานของกลุ่มโรงเรียนประจำปีการศึกษา
ผู้อำนวยการ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายวิบูลย์ เลาหะพงษ์ชนะประธานกรรมการบริษัทกรุงไทยแทรคเตอร์จำกัดนำคณะบุคคลน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถจักรยานเพื่อพระราชทานโรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริดังนี้
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
นายกิติพงษ์เตรัตนชัยและคณะในนามบริษัทธีรชัยไพศาลเอนจิเนียริ่งจำกัด
ประธานประธานในหลวงพระบาท พระราชทานวโรกาส
นายวิชิตชินวงศ์วรกุลและคณะในนามบริษัทชินวงศ์ฟู้ดจำกัด
พื้นที่ณละ
นายประวิทย์และนางคณิตวีรานุวัฒน์ในนามบริษัทเวิลด์ปิโตรเลียมจำกัด
พระวโรกาส ในกิจโท
นายชาญกิจวิทยาวราพรและคณะในนามบริษัท เอ เค อี เทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด และนางสาววรรณรสทันทลานนท์และคณะในนามบริษัทเพียวซีเร็กจำกัด นายกฤษดาบุญราชปลัดกระทรวงมหาดไทยนำคณะกรรมการกาชาดมหาดไทยคณะกรรมการสมาคมแม่บ้านมหาดไทยและคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย และในโอกาสนี้ผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยและผู้ว่าราชการจังหวัดที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลา เวลา สิบนาฬิกาสิบสองนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นางสาวสิริพรพัชรวัฒน์ผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ประจำประเทศไทยนำนายเดฟมิลเลอร์ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ประจำภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกบริษัท Microsoft และคณะกราบบังคมทูลรายงานการจัดการแข่งขันพัฒนาซอฟต์แวร์ในโครงการ Imagine Cup Thailand สองพันสิบหก ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสนี้พระราชทานพระราชานุญาตให้ทีมที่ชนะเลิศการแข่งขันสาธิตซอฟต์แวร์ด้วย คุณหญิงแสงเดือน ณ นครประธานกรรมการมูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึกในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและคณะกรรมการและอาสาสมัครมูลนิธิทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงแทนพระองค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอนุการอิสระเสนาณอยุธยากรรมการและเลขานุการแผนกวิศวกรรมศาสตร์มูลนิธิอานันทมหิดลนำนายวิโรจน์จิรพัฒนกุลผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิแผนกวิศวกรรมศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาการวิจัยดำเนินงานณสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกาเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา ต่อจากนั้น สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางกุณทาวีกถิรสารผู้ช่วยผู้อำนวยการใหญ่และผู้แทนประจำภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานความก้าวหน้าของโครงการขจัดความหิวโหยให้หมดไป สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ด้านโรคตับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบสองนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเสด็จพระราชดำเนินไปตึกจักรพงษ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีอุปการะคุณและทอดพระเนตรนิทรรศการมีชีวิตเรื่องรู้ทันโรคตับโรคตับเป็นโรคสำคัญที่บั่นทอนชีวิตคนไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคตับอักเสบเรื้อรังตับแข็งและมะเร็งตับปัจจุบันมีเครื่องมือตรวจวัดผังผืดในตับทำให้ทราบภาวะของตับและสามารถป้องกันและรักษาได้อย่างถูกวิธี โอกาสนี้ทรงพระดำเนินไปตึกวชิรุณหิตทรงเปิดศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ด้านโรคตับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ แต่เดิมในระยะแรกศูนย์โรคตับมีเป้าหมายหลักที่ผู้ป่วยโรคตับระยะท้ายผู้ป่วยมะเร็งตับจนถึงระยะการเปลี่ยนตับและการดูแลระยะหลังการเปลี่ยนตับ ต่อมาทางศูนย์โรคตับและภาคประชาชนประกอบด้วยผู้ป่วยโรคตับระยะท้ายผู้ได้รับการเปลี่ยนตับจำนวนมากได้ร่วมกันจัดตั้งชมรมคนรักตับและจัดตั้งศูนย์โรคตับขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อให้เกิดความร่วมมือการดูแลรักษาพยาบาลอย่างครบวงจร งบประมาณทั้งหมดได้รับบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธาจากภายนอก และเกิดจากความทุ่มเทกำลังกายและกำลังใจให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดใดๆเพื่อให้ศูนย์โรคตับมีการพัฒนาการบริการอย่างครบวงจรในลักษณะของ One Stop Service พัฒนาการเรียนการสอนและงานวิจัยด้านโรคตับเน้นผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางของการพัฒนารวมถึงให้ความสำคัญกับการป้องกันโรคตับเพื่อให้ประชาชนคนไทยได้ตระหนักถึงภยันตรายของโรคตับได้ป้องกันและรักษาตั้งแต่ระยะต้นเพื่อลดภาระการดูแลรักษาผู้ป่วยระยะท้าย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปห้องประชุมใหญ่ตึกภปรชั้น สิบแปด โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยพระราชทานเหรียญกาชาดสดุดีชั้นที่หนึ่งเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่หนึ่งประกาศนียบัตรเข็มและบัตรสมาชิกกิตติมศักดิ์แก่พระภิกษุและผู้บริจาคโลหิตผู้บริจาคเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิตจากกระแสเลือดผู้บริจาคโลหิตครบหนึ่งร้อยครั้งผู้บริจาคเงินผู้ช่วยเหลือกิจการเหล่ากาชาดจังหวัดผู้ช่วยเหลืองานและสนับสนุนการจัดงานทายาทผู้บริจาคดวงตาและอวัยวะรวม สองร้อยสิบ คน เวลาต่อมาเสด็จพระราชดำเนินไปห้องรับรองชั้นล่างอาคารเทิดพระเกียรติสมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฒโนทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนสร้างศูนย์รักษาพยาบาลรวมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาและถวายเงินเพื่อสมทบทุนการก่อสร้างอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์บำรุงและจัดหาเครื่องมือเครื่องใช้ทางการแพทย์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์รวมทั้งถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนคณะกรรมการจัดหาและส่งเสริมผู้ให้โลหิตศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยด้วย จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมกรรมการสภากาชาดไทยครั้งที่ สามร้อยยี่สิบสอง ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น เก้า มีระเบียบวาระสำคัญ เช่น รายงานความก้าวหน้าการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของสภากาชาดไทย การดำเนินงานของคณะกรรมการบริหารความเสี่ยงสภากาชาดไทย รวมทั้งความก้าวหน้าโครงการจัดตั้งศูนย์ผลิตผลิตภัณฑ์จากพลาสมาของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยถนนวิภาวดีรังสิตเขตดินแดงกรุงเทพมหานครทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวมโดยมีนายเรโอโซเซและนายริชาร์ดเกียร์นี่เป็นผู้ดำเนินรายการ สำหรับรายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิกนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดอีกด้วย ประชาชนและคณะบุคคลจากจังหวัดต่างๆทั่วทุกภูมิภาคร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดี ที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังตลอดทั้งวันนี้มีประชาชนและคณะบุคคลจากจังหวัดต่างๆไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงอาทิชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำชุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดหนองบัวลำพูชมรมผู้สูงอายุบ้านท่าทองอำเภอเมืองพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกคณะข้าราชการบำนาญจังหวัดกำแพงเพชรนายประเสริฐสิทธิสาครศิลป์ประธานคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจพร้อมผู้กำกับและข้าราชการสถานีตำรวจภูธรบางศรีเมืองจังหวัดนนทบุรีประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากรมแพทย์ทหารบกพร้อมคณะแม่บ้านสมาคมการค้าผู้แทนจำหน่ายสถานีบริการน้ำมันพลังไทยพร้อมด้วยสมาคมการค้าผู้ประกอบธุรกิจโรงบรรจุก๊าซหุงต้ม พลตรีสุรเดชจารุจินดาผู้อำนวยการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์การแพทย์ทหารพร้อมด้วยผู้อำนวยการหน่วยวิจัยฝ่ายสหรัฐอเมริกาและข้าราชการสถาบันกลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรตินวมินทราชูทิศห้าภูมิภาคผู้บัญชาการศูนย์กลางกำลังสำรองพร้อมด้วยคณะผู้บังคับบัญชาเทศบาลตำบลดอนตรออำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมชมรมผู้สูงอายุและนักเรียนนายสิบตำรวจรุ่นที่แปดสิบเจ็ด จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ